การแตกหน่อเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศชนิดหนึ่ง การแตกหน่อเป็นการสร้างตัวอ่อนแล้วจึงทำให้ตัวอ่อนเจริญเติบโตเอง การสืบพันธุ์แบบนี้พบมากในสัตว์ชั้นต่ำที่มีโครงสร้างไม่ซับซ้อน เช่นยีสต์และไฮดรา แต่ก็พบได้บ้างในพืชบางชนิด เช่น กล้วยและไผ่ค่ะ ยีสต์เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งอยู่ในอาณาจักรฟังไจ ซึ่งเป็นอาณาจักรเดียวกันกับรา มีลักษณะเป็นเซลล์เดี่ยว มีรูปร่างหลายแบบ เช่น กลม รี มีความกว้างประมาณ 1-5 ไมโครเมตร และยาวประมาณ 3-5 ไมโครเมตร ในการศึกษาการแตกหน่อของยีสต์ในครั้งนี้ จะทำการศึกษาจากยีสต์ที่ได้จากการเพาะเลี้ยง 2 วิธี โดยวิธีแรกคือการเพาะเลี้ยงจากยีสต์ผง ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เตรียมภาชนะ โดยนำขวดน้ำดื่ม 1.5 ลิตร ล้างน้ำให้สะอาด แล้วเติมน้ำประมาณ 0.5 ลิตรลงในขวด ต่อมาเตรียมเชื้อยีสต์และเตรียมอาหารที่ใช้เลี้ยง ซึ่งได้แก่น้ำตาลทรายและแป้งข้าวโพด โดยใช้ยีสต์ผงประมาณ 0.5 กรัม แป้งข้าวโพดประมาณ 1.5 กรัม และน้ำตาลทรายประมาณ 5 กรัม นำยีสต์ผงไปละลายน้ำและขยี้ให้ยีสต์ละลายน้ำให้หมด เติมน้ำตาลทรายลงในขวด และเขย่าให้ละลาย เติมแป้ง และตามด้วยเชื้อยีสต์ที่ละลายน้ำแล้ว เติมน้ำเปล่าเพิ่มลงในขวดให้ได้ประมาณ 1 ลิตร หรือประมาณค่อนขวด ปิดฝาให้แน่นแล้วเขย่าขวดแรงๆ ให้ผสมเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นคลายเกลียวฝาขวดให้ปิดพอหลวมๆ เนื่องจากภายในขวดมีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการหายใจของยีสต์ จึงต้องคลายเกลียวฝาขวดเพื่อเป็นการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เตรียมวัตถุดิบได้แก่แอปเปิล โดยนำแอปเปิลมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมอาหารที่ใช้เลี้ยง ซึ่งได้แก่น้ำตาลทราย เตรียมภาชนะ โดยนำขวดโหลล้างน้ำร้อนให้สะอาดก่อนนำมาใช้งาน เติมน้ำปริมาณ 0.5 ลิตร หรือ 500 มิลลิลิตร ลงในขวดโหล หลังจากนั้นเติมน้ำตาล แล้วคนให้ละลาย นำแอปเปิลที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้แล้ว ใส่ลงในขวดโหล คนให้วัตถุดิบในขวดโหลเข้ากัน ปิดภาชนะด้วยถุงพลาสติกใสครอบฝา และรัดถุงด้วยยางรัดถุงพลาสติก วางภาชนะไว้ที่อุณหภูมิห้อง สำหรับยีสต์จากการเพาะจากยีสต์ผง ต้องหมั่นเขย่าขวดวันละ 4-5 ครั้ง เพื่อให้ยีสต์ได้รับอาหารอย่างทั่วถึง ก่อนเขย่าปิดฝาให้แน่น หลังเขย่าแล้วคลายเกลียวเหมือนเดิม ส่วนยีสต์จากการหมักจากแอปเปิลต้องแกะพลาสติกเปิดปากขวดโหลอย่างน้อยวันละ 1-2 ครั้ง เพื่อถ่ายเทแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป และนำแก๊สออกซิเจนเข้ามา หลังจากนั้นเขย่าเพื่อให้ออกซิเจนผสมกับน้ำอย่างทั่วถึง หลังจากผ่านไป 2-3 วัน จะสังเกตเห็นว่ามีฟองแก๊สเกิดขึ้นทั้งในขวดน้ำและขวดโหล แสดงให้เห็นว่าจุลินทรีย์ทำงานได้ดี ส่องดูเซลล์ยีสต์ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ในวันที่ 3 ของการเพาะเลี้ยง โดยใช้หลอดหยดสาร ดูดน้ำที่เลี้ยงยีสต์มาหยดลงบนสไลด์ และย้อมสีด้วยสีย้อมเมทิลีนบลู แล้วนำไปส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์เพื่อศึกษาระยะการแตกหน่อของยีสต์ค่ะ จากการศึกษาการแตกหน่อของยีสต์พบว่าเซลล์ยีสต์ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงยีสต์จากยีสต์ผงและแอปเปิลมีลักษณะการแตกหน่อที่เกิดจากเซลล์หรือตัวเดิมมีติ่งเล็กๆยื่นออกมา ติ่งนั้นค่อยๆใหญ่ขึ้น จนรูปร่างเหมือนตัวเดิมแล้วหลุดออกไป ซึ่งลักษณะสัณฐานวิทยาของยีสต์ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงยีสต์จากยีสต์ผงนั้น มีลักษณะรูปร่างค่อนข้างกลม ขนาดเล็กมาก ส่วนยีสต์ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงยีสต์จากแอปเปิลมีลักษณะกลมรีค่ะ ไฮดราเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง มีลำตัวกลวง ผนังลำตัวมี2ชั้น ลำตัวยาวประมาณ 5-10 มิลลิเมตร มีหนวดจำนวน 4-12 เส้น ลำตัวของไฮดราจะมีหลายสี บางชนิดลำตัวมีสีขาวหรือสีเทา หนวดจะสั้นกว่าลำตัว บางชนิดลำตัวจะมีสีน้ำตาล หนวดยาวกว่าลำตัวถึง 3-5 เท่า และบางชนิดมีลำตัวสีเขียว ซึ่งไฮดราที่มีลำตัวสีเขียวนั้น เนื่องมาจากไฮดราอาศัยอยู่แบบพึ่งพาซึ่งกันและกันกับสาหร่ายชนิดหนึ่ง เมื่อไฮดราถูกกระทบบริเวณลำตัวและหนวดของไฮดราจะหดสั้นลงจนมีขนาดประมาณ 2-3 มิลลิเมตร และเมื่อกลับสู่สภาวะปกติ ไฮดราจะค่อยๆยืดลำตัวและหนวดขยายออกตามเดิม สำหรับการยืดและหดตัวของไฮดราอาจมาจากการตอบสนองต่อแสง ไฮดราต้องการแสงสว่างที่พอเหมาะ โดยเฉพาะไฮดราชนิด คลอโรไฮดราวิริติซิมา ที่มีสาหร่ายสีเขียวเซลล์เดียวอาศัยอยู่ด้วยแบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สาหร่ายนี้จะดูดซับธาตุอาหารที่มาจากอาหารไฮดราที่เหลือ ส่วนไฮดราก็จะอาศัยออกซิเจนจากการสังเคราะห์แสงของสาหร่าย ดังนั้นไฮดราชนิดนี้จึงต้องการแสงสว่างมากกว่าไฮดราชนิดอื่นๆ ไฮดราตอบสนองต่ออุณหภูมิและชอบอยู่ที่ค่อนข้างเย็น เมื่อไฮดราเติบโตเต็มที่จะสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบมีเพศ ซึ่งมักจะเกิดในสภาวะขาดแคลนอาหาร และไม่มีเพศ คือแตกหน่ออย่างรวดเร็วถ้ามีอาหารสมบูรณ์ โดยหนึ่งตัวอาจแตกหน่อได้หนึ่งหน่อหรือหลายหน่อ มักพบเข็มพิษมีอยู่มากมายบนหนวดมากกว่าตามลำตัว การแตกหน่อของไฮดราเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่มีเพศ โดยผนังข้างลำตัวจะพองโตออกไปเป็นตัวใหม่ ตรงปลายจะมีหนวดเกิดขึ้น เอนเทอรอนภายในหน่อก็จะติดต่อถึงกัน ต่อมาตรงรอยต่อจะคอดเข้าจนเอนเทอรอนขาดออกจากกัน และตัวไฮดราจะมีปากเกิดขึ้นแล้วจึงหลุดออกจากตัวเดิมหากินตามอิสระได้ ถ้าอาหารสมบูรณ์มากๆไฮดราหนึ่งตัวอาจแตกหน่อมากกว่าหนึ่งหน่อ ตามปกติไฮดราชอบเกาะนิ่งอยู่กับที่ อาจโยกตัวไปมาช้าๆ เพื่อจับสัตว์น้ำเล็กๆที่ผ่านมาเป็นอาหาร เมื่อไฮดรากินอาหารลำตัวจะหดสั้นลงกว่าเดิม อาหารของไฮดราอาจจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวไฮดรา เพราะผนังรอบปากมีการยืดหยุ่นได้ น้ำย่อยอาหารจะถูกปล่อยออกจากแกลนเซลล์มาย่อยอาหาร แฟลเจลลัมจะช่วยโบกพัดให้น้ำย่อยเคลื่อนที่มาผสมกับอาหารทั่วกัน และเมื่ออาหารถูกย่อยแล้วก็จะดูดซึมไปใช้ ส่วนกากอาหารที่เหลือจะถูกขับออกทางปาก โดยแฟลเจลลาช่วยโบกพัด เนื่องจากไฮดราไม่มีทวารหนัก ในการทดลองหาไฮดราตามธรรมชาติ เนื่องจากส่วนใหญ่แหล่งที่พบไฮดราจะเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติทั่วไป เช่น บ่อน้ำ หนองน้ำ อ่างบัว สระน้ำ ซึ่งแหล่งน้ำดังกล่าวนั้นจะต้องเป็นแหล่งน้ำที่ค่อนข้างใส น้ำนิ่ง มีวัชพืชเติบโตไม่หนาแน่น ควรหาแหล่งน้ำที่มีลักษณะดังกล่าว และเมื่อพบแหล่งน้ำที่มีลักษณะคล้ายกับที่กล่าวมาแล้ว จึงลองค้นหาไฮดราด้วยวิธีการดังนี้ค่ะ โดยจะตักน้ำในแหล่งน้ำให้มีวัชพืชน้ำปะปนมาด้วย อย่างเช่น จอก แหน หรือเศษวัสดุ และจะตักจากหลายๆจุดของบ่อ จากนั้นวางภาชนะให้อยู่ในระดับสายตา ถือให้น้ำนิ่งทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที ให้สังเกตด้วยตาเปล่า หรือแว่นขยาย โดยมองภาชนะตักให้ตัดกับขอบฟ้าหรือแสงสว่าง ขนาดของไฮดราจะเท่ากับเส้นดินสอปลายแหลม ให้สังเกตว่าถ้าเป็นไฮดราจะมีหนวดที่มีสีเขียว สำหรับข้อแนะนำในการหาไฮดรานะคะ คือหากแหล่งน้ำนั้นมีการใช้งานเครื่องบำบัดน้ำเสีย หรือว่ามีวัชพืชน้ำอยู่หนาแน่น มักจะไม่พบไฮดราค่ะ